กัจโยสีเอปาราโสสีลันตาปาลิสีเตเอเปนุกุนุฮัปโปยาสาปาลาโซลาปาลาติเอเปเนเตเนยากุ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Varrynn Tarot กับแม่หมอวรินหรือโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์คนนี้ค่ะ ช่องแห่งการส่องแสงนำทาง ผ่านพี่ไพ่ ช่องแห่งการดูดวงที่จะทำให้ทุกท่านไม่จำเป็นต้องดูดวงอีกต่อไป เพราะมีเทคนิคดีๆ ให้ทุกท่านนำไปปรับใช้กับตนเองให้พลังงานดีเมื่อพลังงานดีดวงดีค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามกดใจกดไลค์ทุกการคอมเมนต์ จองคิว รับคำปรึกษาส่วนตัวโค้ชเรียนส่วนตัวในทุกเรื่องที่ติด ตอนนี้จะเป็นไลน์เฉพาะเป็นคู่เป็นคลาสเป็นคอร์สเปิดกลุ่ม เยอะมากไปตามที่ช่องโค้ชลูกปัดวรินพัฒน์นะจ๊ะ เทคนิคดีๆก็อยู่ที่ช่องนั้นด้วย ท่านใดสนใจก็ทัก ID ไลน์มาได้ในทุกเรื่องที่โค้ชกล่าวมาค่ะ จำเป็นเมื่อไหร่อย่างไรขอให้ท่านนั้นได้เข้ามาชมคลิปนี้ 8 ใบค่ะ สิ่งไหนที่อยากบอกวันนี้ค่ะ Eight of Wands Knight of Swords Two of Swords The Chariot Page of Swords ค่ะ 4 ดาบ Four of Swords Five of Cup และ Eight of Cup อย่าจมปลักกับสิ่งที่เราติด อยู่ที่พันธนาการเราอยู่ ต้องเลือกเดินไปได้แล้วค่ะ ต้องออกจากสิ่งนี้ได้แล้ว มันจะมีคนช่วยเหลือคุณค่ะ อย่ากลัวการที่ว่าเราต้องไปเผชิญ เราต้องออกจากจุดนี้ เราต้องก้าวไปใหม่ออกจาก safe zone ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะ ออกจากการงานตรงนี้ ออกจากความสัมพันธ์ ออกจากความรัก ออกจากบ้าน ออกจากสถานที่ที่อยู่ตรงนี้ ออกจากความรู้สึก ถีบโดดออกมา ทำเลยค่ะ อันนี้บอกผู้เรียนโค้ชที่โค้ชเพิ่งโค้ชเสร็จหรือเปล่าเนี่ยด้วย 2-3 ขั้นติดกันเลยพลังงานนี้เลยอ่ะ ขอส่งพลังงานนี้นะคะ ให้กับท่านที่จำเป็น ออกมาแล้วไฟแล้วค่ะ ทำใจให้ใหญ่ ทำใจให้มั่น ทำใจให้พร้อม ออกมาแล้วจะได้รับข่าวดี ปฏิวัติตนเองจะได้รับข่าวดี กล้าเผชิญ กล้าเคารพตนเอง ปกป้องตนเองจะได้รับข่าวดีนะ คุณเจ็บหนักมาพอแล้วค่ะ สิ่งที่เห็นนะ กล้าตัดสินใจเลือกอย่าให้สิ่งนี้บั่นทอนพลังงาน บั่นทอนความรู้สึกค่ะ อีกหนึ่งใบสวยๆ ได้ไหม คลิปไม่ยาว ได้ไหม ไม่ออกด้วย หนึ่งใบบทสรุป แปดดาบเกิดขึ้นพร้อมกับ The Star นี่เห็นไหม จบสวยๆปึ้งเลยค่ะ แม้เราจะเหมือนว่าไม่มีหนทางออกแม้กลัวว่าเราจะไปยังไงต่อมันมืดมน ฉันไม่เคยทำ ฉันไม่เคยสู้ได้เลย ฉันไม่เคยชนะเลยในเรื่องตรงนี้ แต่ฉันไม่ไหวแล้ว ปณิธานให้ใหญ่ค่ะ นั่นคือความอิสระหลุดจากพันธนาการนี้ หลุดจากความทุกข์นี้ หลุดจากตัวตนแบบนี้ หลุดจากความสัมพันธ์แบบนี้ หลุดจากการงานแบบนี้ หลุดกับสถานะที่อยู่ตรงนี้ค่ะ เมื่อออกมาแล้วสิ่งนี้ที่คุณจะได้ ไพ่นี้ล่วงมาคู่กันดีใจมาก The Star คุณจะสุขสมหวังออกมาแล้วคุณจะเป็นอิสระแน่ๆ แต่ต้อง take time นะคะ ต้องใช้เวลากับตรงนั้นในการต่อสู้ เผชิญ แต่มันคุ้มค่าแน่นอน โค้ชบอกเลย นำตนเองออกมาค่ะ เผชิญกับมันด้วยหัวใจที่ดี หากเราไม่กล้าลงมือ ไม่กล้าออกจากอะไรสักอย่าง ไม่กล้าปฏิวัติ ไม่กล้า take action นั่นเพราะว่าใจของเราค่ะ มันยังไม่พร้อม มันไม่ได้แน่ชัดว่าสิ่งนี้คือปณิธานจริงๆ สิ่งนี้คือเราต้องการจริงๆ มันยังไม่เห็น ว่าความอิสระความหลุดพ้นความสุขนั้นน่ะเราต้องการจริงๆ หรือเปล่า หากเราต้องการจริงๆ เราจะทำทุกอย่าง เพื่อออกมาจากจุดนั้น เชื่อมั่นไว้วางใจตนเองค่ะ คุณมีพลังงาน support อยู่แล้วนะ ไม่ว่าติดในเรื่องไหนอยู่ค่ะ ขอให้ความอิสระ หลุดทุกพันธนาการ เป็นของคุณ ความชัยชนะสำเร็จเป็นของคุณค่ะ